สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดชนะพลนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ก็เดินดีอยู่ทุกท่านเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคม จนถึงสิบหกพฤษภาเข้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ หนึ่งมิถุนายนหกแปด แนวทางของอาจารย์ก็ มีเลขห้านะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสามห้าสองสองศูนย์ ส่วนแนวทางงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบฝั่งทางขวามือ สิบหกมิถุนายนหกแปดแอดชนะพลคำนวณได้ สามสี่ห้าเจ็ดทุกท่าน สามสี่ห้าเจ็ด แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับ ต่อมาครับจะเป็นสูตรคำนวณหลักสิบบนสองสูตรมาพร้อมกับตัวชนเด่นของดาวร้ายเจ็ดสี ยังไม่เคยลงให้นะครับได้แนวทางของอาจารย์มาก็ ขออนุญาตส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้สอง สามกับสาม สี่ ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขสาม ปรากฏว่าสามหลุดไปหลักร้อยนะครับหวยออก สามห้าสอง ส่วนแนวทางงวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ห้า ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขศูนย์ มาลุ้นกันทุกท่านศูนย์จะอยู่หลักสิบบนไหม ผมว่าถ้าชอบ สูตรคำนวณของอาจารย์ก็สามารถเก่งได้หมดนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางขนมไทยเด่นตัวเดียว ของเจ๊นกหรือว่าแอดขอกอดฝัน งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางผมก็ลงให้นะครับเจ๊นกคำนวณได้เลขห้าทุกท่าน ห้าก็ไปเข้าหลักสิบด้านบนนะครับหวยออกสามห้าสอง ย้อนไปอีกงวด คำนวณได้เลขเก้า เก้าก็ไปด้านบนเหมือนกันนะครับไปเข้าหลักหน่วย งวดที่ออกสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ สูตรคำนวณของอาจารย์ คำนวณได้เลขหกนะครับทุกท่าน คำนวณได้เลขหก มาลุ้นกันนะครับหกจะมาไหม แนวทางขนมไทยเด่นตัวเดียว ของเจนกขอกอดฝัน มาต่อกันที่แนวทางเด่นรสนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดบายทิปเปิลพี งวดที่ผ่านมา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สอง ห้า เก้า ก็มาสองตัวนะครับห้ากับสอง เข้าสิบกับเข้าหน่วย งวดก่อนหน้านั้นก็มาสองตัวนะครับ มีสามกับศูนย์นะครับเข้าหลักร้อยกับหลักสิบ งวดที่ออกสามศูนย์เก้า ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สี่ หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เด่นรสนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของ แอดบายทิปเปิลพี นะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นร้อยบนถูกทัน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขสาม หวยออกสามห้าสอง ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แนวทางเด่นร้อยบนของ แอดบายทิปเปิลพี ต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณเด่นสนล่างนะครับเลขเด่นแบบห้าตัว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม หก แปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม หก แปดถูกทัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบบนนะครับเลขเด่นแบบสองตัวของอาจารย์คูเมือง สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้สี่กับเก้าทุกท่านสี่กับเก้า แนวทางสิบบนเลขเด่นแบบสองตัวขอให้ทุกคนจงโชคดี มาต่อกันที่แนวทางสนด้านบนนะครับเลขเด่นแบบหกตัวของแอดโจอี้ งวดที่ผ่านมามาสองตัวนะครับ มาทั้งสิบมาทั้งหน่วยนะครับมีห้ากับสอง แถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลขสาม ส่วนแนวทางงวดใหม่ทุกท่านเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยด้านบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมามีเลขสองนะครับเข้าหลักหน่วย คือออกสามห้าสอง งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขเก้าเข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่ออกสามศูนย์เก้า ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสี่ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา แอดกรมคำนวณได้ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งทุกท่าน ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง แนวทางสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกรมนะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณสิบหน่วยล่างนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน ไม่มีสองกับศูนย์นะครับ ทางเดินเลขสูตรนี้ของอาจารย์ห้างวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสี่ งวดใหม่แอดกรมคำนวณได้เจ็ดแปดศูนย์สามนะครับ เจ็ดแปดศูนย์สาม สิบหน่วยล่างนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดชายกูลนะครับหรือว่าคนชายแดนเป็นสูตรคำนวณ สิบบนสองสูตรมาพร้อมกับตัวชนเด่น สูตรของอาจารย์คำนวณได้ตามนี้เลยนะครับ สามเจ็ดศูนย์หนึ่งสองกับหนึ่งสองสี่แปดเก้าห้า ชนเด่นสองตัวก็คือหนึ่งกับสองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนทุกท่านเลขเด่นแบบ สี่ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่าง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้าหนึ่งหกสองนะครับห้าหนึ่งหกสอง ดูเหมือนว่าเลขเจ็ดนี้จะเป็นตัวรองนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางหน่วยบนนะครับหน่วยบนประมาณห้าสูตรด้วยกันทุกท่าน ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขห้านะครับคือเลขห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างนะครับ สิบล่างของอาจารย์ประมาณสี่สูตรนะครับสี่สูตรห้าสูตรทุกท่าน ได้ตัวชนเด่นสองตัวก็คือหกกับหนึ่งนะครับหกกับหนึ่ง ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางหน่วยล่างสองสูตรนะครับ หน่วยล่างสองสูตรคำนวณได้สี่เจ็ดสองหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งห้าสี่ ได้ตัวชนเด่นสามตัวก็คือ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับสี่เจ็ดหนึ่ง งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถัดมาจะเป็นแนวทางหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้สี่เจ็ดสองหนึ่ง มัดกันได้สี่เจ็ด สี่สอง สี่หนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งนะครับ แนวทางของแอดชายกูล ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักสิบล่างแบบสองตัว ของแอดมังกรเมลัยเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้ากับแปดนะครับด้านล่างสุด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปลายฝันในความทรงจำเป็นสูตรคำนวณไม่ปักหลักล่าง เลขเด่นแบบสามตัวงวดที่ผ่านมามีเลขสองนะครับทุกท่านที่เข้า หวยออกสองศูนย์ ส่วนในทางงวดใหม่คำนวณได้หนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้า แนวทางของแอดปลายฝันนะครับไม่ปักหลักล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทาง เด่นสิบล่างนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของอาจารย์วิภัยรัตน์งวดที่ผ่านมาคือเบอร์ตรงกลางนะครับ แนวทางของอาจารย์ก็มีเลขสองทุกท่านเข้าหลักสิบ หวยออกสองศูนย์ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้สองสามหกเจ็ดนะครับสองสามหกเจ็ด แนวทางสิบล่างนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ